สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็ หลังจากที่ เราทำโรงเรือนของเราใกล้จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว Mister M ก็เอาต้นไม้ที่อยู่ ที่ออฟฟิศนะครับ ไปกลับไปบ้านนะครับ ก็สิ่งที่เจอกับต้นไม้ก็เลยเอามาเป็นคอนเทนต์ในวันนี้ก็ว่าสำหรับใครที่อยากจะได้ต้นไม้เอาไปปลูกในออฟฟิศนะครับ ต้องต้องทำใจแล้วก็อาจจะต้องยินดีกับทำใจมาด้วยกันทั้งสองเรื่องเลยนะครับ ก็คือว่าเรื่องที่หนึ่ง คนที่เอาต้นไม้มาเลี้ยงในออฟฟิศเนี่ยนะครับ ถ้าอยากให้เขาเจริญเติบโตเนี่ยอันนี้ต้องทำใจนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากเอาต้นไม้มาเลี้ยงในออฟฟิศแล้วแบบอยากสตาร์ฟเขา ให้เขาอยู่กับเราไปนานๆในลักษณะฟอร์มเดิมฟอร์มแบบนั้น อันนี้ก็ต้องทำใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็ยังมีสิ่งที่เป็นข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งสำหรับไม้ในออฟฟิศ แต่ถามว่าสิ่งที่มีประโยชน์กับการเลี้ยงไม้ในออฟฟิศนั่นก็คือว่า เราจะเห็นฟอร์มนั้นๆที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นระยะเวลานานมากๆนะครับ มันเป็นสามประเด็นที่จะเอามาคุยกับพี่เพื่อนๆว่า สำหรับคนที่จะเลือกไม้มาเลี้ยงในออฟฟิศนะครับ เราควรจะต้องปฏิบัติตัวเราอย่างไรนะ ทั้งการดูแลแล้วก็การเรื่องของการทำใจนะครับ เดี๋ยว Mister M จะพาเพื่อนๆมาดูหลังจากที่ Mister M เอาต้นไม้เนี่ยนะครับ มาลองมา test ลองมาปลูกในสำนักงานเพื่อสร้างบรรยากาศนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ได้ทั้ง เรียกได้ว่า ความน่ากังวลนะครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกับมีโทษนะครับ เป็นความน่ากังวลที่สำคัญก็คือว่า มันมีสิ่งต่างๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบรรยากาศในห้องทำงานกับบรรยากาศในพื้นที่ที่เราเลี้ยงต้นไม้แบบในสวนในสแลนในพวกนี้มีความแตกต่างกันมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่เลี้ยงในออฟฟิศกันดีกว่าครับอ่าครับนี่ก็คือต้นไม้ที่ Mister M เอามา เลี้ยงเอามาปลูกไว้ในออฟฟิศนะครับ ตอนนี้มันเหลือเฉพาะต้นไม้ที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ ฟอร์มสวยๆมาอ่าลายงามๆด่างสวยๆนะครับ แล้วก็ส่วนไม้ที่เป็นไม้ ใช้ตั้งแม่เก็บสะสม Mister M เอากลับไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไทคอนนะครับอัมโบแล้วก็ ออเรียนะรวมถึง ภูฉลุด่างนะครับต่างๆที่เป็นยักษ์นะ ตอนนี้ Mister M เล่นเฉพาะภูฉลุยักษ์นะครับ ยังไม่ลงไปเก็บภูฉลุธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะที่ Mister M พูดถึงนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือว่า เราเลือกไม้มาเลี้ยงในในออฟฟิศเนี่ยนะครับ เราอยากได้ฟอร์มที่เราไปซื้อมาเลยถูกต้องไหมครับ อยากให้เขามีฟอร์มนั้นนานๆนะมาดูต้นนี้ต้นแรกกันเลยนะครับ นี่คือซิงโกเนียม เงินไหลมาด่างขาวนะครับ ตั้งแต่ Mister M เอามาจาก สวนหรือจากบ้านของ Mister M เนี่ยนะครับพี่เพื่อนลองพี่เพื่อนลองดูครับตอนนี้ ไม้เขาหายไปหนึ่งใบคือใบนี้นะครับหายไปหนึ่งใบเพราะว่าเขาเหลืองแล้วก็ทิ้งใบไปละ ส่วนไม้ยอดนะครับ อันนี้ตั้งแต่เอามาปลูกนะครับเปลี่ยนกระถางที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วไม้ยอดใบนี้ก็ยังคงเป็นไม้ยอดอยู่เหมือนเดิม ในระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆยังคงเป็นไม้ยอดซึ่งซิงโคเนียมเนี่ยเขาเป็นไม้ให้ใบสัปดาห์ละหนึ่งใบแต่ตอนนี้เขากลายเป็นซิงโคเนียมมอนเซล่าไทคอนไปแล้วเพราะว่าหนึ่งเดือนยังหนึ่งยอดอยู่เหมือนเดิมนะ มาดูต้นที่สองนะครับอันนี้คือไหลเหลือง ไหลเหลืองยอดนะครับพึ่งกลางนะครับพึ่งกลางนี่เห็นไหมโอ้โห แล้วก็ ไม่มีท่าทีในการจะแตกยอดเพิ่มเลยนะครับเหมือนจะดูตั้งท้องแต่ก็ไม่มียอดโผล่เลยปกติแล้วเนี่ยเวลาใบที่เป็นไม้ยอดเขากลางแล้วนะครับแม้อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงท้องใหม่เขาเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มป่องๆแล้วก็อาจจะมีแทงแทงยอดออกมาตรงตรงตรงปลายตรงนี้ได้เลยแต่ตัวนี้ไม่มีวี่แววนะครับ มาดูโมฮิโต้นะครับโมฮิโต้โอ้โห นะครับขึ้นใบใหม่มาเช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ก็ไม่มีวี่แววในเรื่องของการตั้งท้องนะ อ่ามาละมาละนี่เนี่ยครับมาละนี่ตั้งท้องเริ่มมาละนะครับเริ่มโผล่ยอดละแต่โมฮิโต้ทำให้เราเห็นนั่นคือว่า เขาจะทิ้งใบครับเนี่ยเขาจะทิ้งใบนี่สองใบเลยนะครับเหลืองๆแบบนี้เลยจริงๆแล้วซิงโคเนียมเป็นไม้ที่ทิ้งใบยากเหมือนกันนะครับใช้ระยะเวลาเป็นหลายเดือนกว่าจะทิ้งใบนะ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนั่นก็คือบอนกระดาษนะครับ บอนกระดาษวันนั้นมาต้นเล็กนิดเดียวแต่มาอยู่ในในออฟฟิศก็ถือว่าต้นโตต้นใหญ่ขึ้นแต่ เห็นไหมครับรูปทรงลักษณะเขาไม่ได้เลยนะเพื่อนๆไม่ได้เลยนะครับ เหมือนจะแตกกิ่งก้านสาขาแบบสเปะสปะนะครับยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ความช้ำความทิ้งใบก็จะมานะครับ สิ่งที่ Mister M เอามาให้พี่เพื่อนได้ดูนั่นก็คือว่าไม้ที่เรามาเลี้ยงในออฟฟิศเนี่ย ค่อนข้างที่จะ โตช้านะครับและสำคัญนั่นก็คือมีการทิ้งใบไวนะ แต่ประโยชน์ของมันอีกเรื่องหนึ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือว่า เรื่องของความช้ำความเน่านะครับแล้วก็เรื่องของสีเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะอยู่คงทนมากนะครับดูลักษณะ ไหลเหลืองใบนี้เห็นไหมครับเขาก็จะมีความเขียวนะครับแต่ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนกับไม้โรงเรือนกับไม้ออฟฟิศนั่นก็คือใบนะครับเขาจะไม่มันเห็นไหมพี่เพื่อนลองดูนะครับ หน้าใบจะไม่มีความมันคือไม่มีน้ำมันของใบออกมาเลยนะครับ เพราะว่าเขาเจอแอร์เจออะไรพวกนี้เนาะมันก็ ดูดซึมออกไปหมดเลย แต่เขาก็จะมีความรักษาฟอร์มของเขาไว้นะครับ ฟอร์มห้าใบหนึ่งหลอดยังไงก็เป็นห้าใบหนึ่งหลอดอย่างนั้นนะครับ ก็ น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีที่ให้กับพี่เพื่อนๆสำหรับคนที่อยากได้ไม้มาเลี้ยงในออฟฟิศของตัวเองนะครับนะครับ ก็ใครที่จะเลือกไม้ไป ไปเลี้ยงในออฟฟิศนะครับ ประโยชน์ก็คือว่าเขาจะอยู่คงทนอยู่นานมากในฟอร์มนั้นๆนานเลยนะครับ เรื่องของการแตกใบใหม่เนี่ยอาจจะช้าช้ากว่าปกติเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากมาเลี้ยงแล้วเพื่อขยายพันธุ์เนี่ย Mister M ไม่แนะนำเพราะว่าค่อนข้างที่จะโตช้าอย่างที่บอกนะครับและสำคัญก็คือว่าตัวเนื้อใบเนี่ยจะค่อนข้างแห้งนะครับ แต่ตัวเนื้อสีจะเป็นปกติ จะค่อนข้างถือว่าโอเค แต่เพียงแต่ว่า ความมันวาวของน้ำมันในใบเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี เพราะว่ายิ่งเป็นห้องที่เป็นแอร์เงี้ยเปิดแอร์ทำงานเงี้ย ยิ่งยิ่งยิ่งมีปัญหาหนักนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าโรคพืชนะโรคพืชก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้เจอปัญหาเรื่องของสภาพแวดล้อมอากาศน้ำนะครับ ลมอะไรพวกนี้เขาไม่เจออยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญนั่นก็คือว่า ฟอร์มเขาจะอยู่ได้นานนะครับ มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งว่าถ้าใครจะเลือกไม้มาเลี้ยงในออฟฟิศนะครับ ก็จะแนะนำว่าให้เลือกไม้ที่ฟอร์มสวยๆมาเลย เขาจะอยู่แบบนั้นอีกนานเลยนะครับ และที่สำคัญนั่นก็คือว่าการลดนงลดน้ำเนี่ยนะต้องมีถาดรองเนาะไม่งั้นมันจะเลอะเทอะ และที่สำคัญก็คือว่าเราจะได้สังเกตได้ว่าถ้าถาดรองน้ำมันหมดเนี่ยเราก็จะได้เติมน้ำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลอีกเรื่องหนึ่งและสำคัญก็คือต้องทำใจในเรื่องของมันทิ้งใบเร็วนะครับ ค่อนข้างจะทิ้งใบเร็วมากๆนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไม้ไม้ ทั่วไปเนี่ยจะทิ้งใบช้า แต่ถ้ามาเลี้ยงในออฟฟิศเนี่ยทิ้งใบเร็วมาก ลองพิจารณากันดูว่าจะเลือกไม้อะไรไปเลี้ยงในออฟฟิศนะครับ เพื่อเพิ่มบรรยากาศในการทำงาน ก็อันนี้เป็นข้อมูลแนะนำพี่เพื่อนๆนะครับเอาละครับใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันครับ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายในโรงเรือนถ่ายสวนให้เพื่อนๆดูครับ เพราะว่า ฝนตกนะครับ ฝนตกมาทั้งสองคืนละนะครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายก็เลยมาถ่ายข้อมูลใน ในออฟฟิศให้พี่เพื่อนได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางทางเลือกนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมาดูว่าการเลี้ยงไม้ในออฟฟิศเนี่ยมีทั้งประโยชน์มีทั้งปัญหา แล้วก็มีทั้งสิ่งที่เราต้องเข้าใจกับต้นไม้ในห้องออฟฟิศของเราครับ